The law of karma. Remember this. In your mind, avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle. Samsara, there is no way to get away under the law, the law of karma. ผมเป็นชาวอิตาเลียนและก็เป็นคาทอลิกที่กำลังเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำสอนในพระพุทธศาสนาผมได้มีโอกาสเขมาเป็นอาจารย์สอนการทำแอนิเมชันที่วัดจากการชวญของภรรยาผมมีความชำนาญด้านแอนิเมชันที่สามารถกำกับหุ่นให้เป็นไปตามโลกจินตนาการของผมได้แต่ในชีวิตจริงของผมสิ ต่างจากโลกจินตนาการโดยสิ้นเชิงผมเนี่ยไม่สามารถที่จะกำกับชีวิตตัวเองได้เหมือนหุ่นในแอนิเมชันเลยครับ<อ>พี่พ่อของผมก็ร่วมหุ้นกับเพื่อนเปิดบริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายรถบัสรถบรรทุกยี่ห้อเมอร์เซเดสเบธุรกิจได้เติบโตและมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาไม่นานทำให้บริษัทของคุณพ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายครายใหญ่และลูกค้าส่วนใหญ่ของพ่อก็คือนักการเมืองและบุนคคลที่มีชื่อเสียงในสโมสรฟุตบอลแห่งประเทศอิตาลีการเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนี่เองทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เลวร้ายที่สุดกับครอบครองผมคือ อยู่ยูบริษัทของพ่อก็ถูกฟ้องล้มละลายนื่องจะมีนักการเมืองคอร์รัปชันมาเกี่ยวพันกับบริษัทของพ่อการล้มละ,ละลายในครั้งนี้แปรสภาพทางครอ,อบครัวผมให้กลายเป็นคนสิ้นเนื้อปราาตัวอย่างฉับพลันเหตุการณ์ในครั้งนี้สะเทือนใจพ่อมากนับแต่วันนั้นเป็นต้นมา พ่อก็เลยหาทางออกด้วยการเดิมเล่าจกนกระทั่งทุกอย่างในชีวิตของพ่อแย่ลงไปเรื่อยๆจากพ่อที่เป็นคนอารมณ์ดีสมาร์ทกลายเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงเก,กลี้ยกล่อพ่อทะเลาะกับแม่ในเกือบทุกวันเลยจนต้องให้แม่เสียใจมากแม่ดยพยายามฆ่าตัวตายถึงสองครั้ง โดยการกรอกยานอนหลับจำนวนมากเข้าปากแล้วก็ซดเหล้าตามหวังจะให้ตายเพื่อหนีความทุกข์นี่มันจะพอไม่มีความรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตนี่จะดับทุกข์ด้วยวิธีการอย่างนี้แหละยังดีที่ว่าผมนะ่ะช่วยท่านไม่ได้ทันแต่นับจากวันที่แม่ได้หันมาดำเนินชีวิตเรียนแบบพ่อบ้างคือพ่อเมาก่อนแม่เอามั่ง เรียนแบบโดยการมีเล่าเป็นที่พึ่งแม่ดื่มจัดเพื่อให้หมดสติเพื่อจะได้ลืมทุกสิ่งและแม่ก็ทําได้ผลจริงๆเนี่ยผมนํามาพบแม่ในสภาพที่แม่นอนกองหมดสติอยู่ในห้องครัวนับจากนั้นแม่ไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาดื่มอีกต่อไปได้เลยเพราะท่านสิ้นใจไปสิแล้ว หลังจากวันนั้นผมกับพ่อก็เดตัดสินใจย้ายไปใหม้นพนมพ้นบรรยากาศอันซึมเศร้าแม่ตายแต่พ่อยังอยู่สองคนพ่อลูกย้ายออกไปเลยผมก็ได้เริ่มงานาเป็นช่างภาพถ่ายแฟชั่นที่มิลานอิตาลีแต่ผมก็ไม่อาจจัดการกับความเศร้าของตัวเองได้จึงพยายามหาทางออกหาทางออกในการดื่มเหล้าและใช้ยากลาา่อมประสาทควบคู่ไปด้วย แล้วมันทําให้ผมไม่เศร้าคือลืมกลบทุกข์อะลืมไปชั่วคราวไม่เครียดและลทิยายังทําให้ผมรู้สึกมึนๆเบลอๆคือเบลอๆไปมันจะได้ลืมเรื่องราวที่ผ่านมาผมรู้ว่าการทําอย่างนี้เนะี่ยมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาอันชานฉลาดเลยแต่ผมก็ไม่รู้จะทําอย่างไร การสูญเสียบุคคลในมิตที่รักแลกว้วกับเหตุการณ์อันเลวร้ายหลายอย่างผ่านเข้ามาในชีวิตทาให้ผมไม่อยากจะลืมความทุกข์จริงๆก็อ,อยากจะพ้นทุกข์แต่มันไม่รู้วิธีการจรึงคิดวางแผนกับพ่อว่าเราจะเดินทางท่องเที่ยวไปยังประเทศต่ตางๆไปเรื่อยๆผมได้ท่องเที่ยวมาจนกระทั่งถึงเมืองไทยเพราะเราได้มาอยู่เกาะแห่งหนึ่งทางภาคใต้ นี่ปักใต้บ้านเราเนี่ยชีวิตของเราถูกล้อมรอบไปด้วยผืนน้ำอันกว้างใหญม่มีท้องฟ้าที่มองขึ้นไปแล้วมีความสุขจึงตัดสินใจพักหยุดที่นี่ในฐานะนักท่องเที่ยวแต่ปรากฏว่าการพักชั่วคราวกลายเ,เป็นการพักชั่วคราวระยะยาวรัฐก่ะแห่งนี้มีความน,น่าสนใจมากกว่าน้ำกว่าฟ้า ลองสันนิษฐานดีว่าอะไรที่น่าสนใจมากกว่าน,น้ำและฟ้าถูกต้องจ้าสาวไทยที่สวยที่สุดในโลกแล้วก็เป็นแม่สีเลือนนี่เพราะที่นี่มีเธอเธอผูอ้ตีจะเป็นสมาชิกใหม่นในครอบครัวแอะทำให้ผมมีความสุขขึ้นและสุดผมกับเธอก็ตัดสินใจเป็นคู่ชีวิตกัน ผมยังเริ่มคิดจะทำให้สภาพความโคังของเราดีขึ้นอีกผมได้ขอร้องให้พ่อเลิกเหล้าโดยมีข้อแรกเปลี่ยนระหว่างผมกับพ่อว่าถ้าพ่อเลิกเหล้าผมก็จะเลิกขับมอเตอร์ไซค์วิบากที่ขับแล้วอาจจะถึงกับเสียชีวิตได้เพราะเวลาขับต้องขับยังผาดผนยกล้อไปบนหนทางกันขุกระซึ่งในสุดเราสองพ่อลูกก็ยอมเลิกในสิ่งที่ไม่ดีของกันและกันเพราะความรัก คือผมรักพ่อและพ่อก็รักผมอพลังแในความรักนะตั้งแต่ตนั้นมาเหมือนผมได้พ่อคนเดิมที่ดีที่สุดกลับคืนมาพ่อไม่เมาพ่อสมาร์ทและเป็นสภาพบุรุษผู้มีอายุที่น่าเคารพรักเหมื่อนในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กๆตอนนี้ครอบครัวเราก็มีความสุขกันมากจนกระทังง่งคืนหนึ่งคืนวันฝันร้ายก็ได้มาเยือนผมอีกครั้ง พ่อล้มป่วยหมอว่าพ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่ได้ไม่เกินหกเดือนแต่โชคร้ายพ่ออยู่ได้ไม่ถึงหกเดือนรอเพียงสองเดือนพ่อก็ตั้งจากไปโดยสภาพทรมารมที่สุดผมสูญเสียพ่อครั้งนี้เหมือนผมสูญเสียสิ้นทุกสิ่งเพราะเหมือนผมไม่เหลือใครในโลกแล้วจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไรเนื่จาผมแทบจะไม่มีญาติพี่น้อง มีเพียงลูกพี่ลูกน้องห่างๆหนึ่งคนอยู่ที่เยอรมันแต่ก็ไม่ได้เจอกันเลยผมรู้สึกแขวงควางเหมือนอยู่คนเดียวในโลกไม่มีพ่อผมยังตัดสินใจบอกกับภรรยาผมว่าผมไม่มีพ่อแล้วผมจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะแต่สีภรรยาผมก็ห้ามไว้แล้วก็พยายามเล่าเรื่องเคสสัี้ <C ase study> เล่าเรื่องเคสดตีให้ผมฟังทีทีเธอบอกผมว่าถ้าคุณฆ่าตัวตายคุณจะต้องไปฆ่าตัวตายซ้ำๆอีกนับชาติไปทุวนด้วยคำแนะนำนี้แหละผมจึงตัดสินใจไม่ฆ่าตัวตายครับเพราะนั้นมีเมียดีเหมือนมี ถูกต้องผมอยู่กับอดีตตลอดเวลาเลยไม่ยอมอยู่กับปัจจุบันตั้งแต่ผมสูญเสียทุกอย่างในชีวิตทั้งบุคคลนั้นที่รักครอบครัวทรัพย์สิสนการงานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทํให้ทุกวันนี้ผมไม่มีความหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับผมได้อีกครับหลวงพ่อครับทําไมชีวิตผมถึงได้โชคร้ายขนาดนี้ผมถามเลยนะครับมาถามเลย ทำให้ครอบครัวผมพอ่อแม่และผมต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายมีสภาพล้มละลายอย่างยาวนานดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุดเราทำกรรมมาร่วมกันมาหรือไม่และเหตุใดขณะที่พ่อล้มละลายแต่หุ้นส่วนกลับยังคงล่ำรวยมหาศาลจนถึงปัจจุบันเรื่องนี้มีเหตุทั้งสิ้นพ่อตายแล้วไปไหนหลังจากพ่อตาย ระยะผมฝันเห็นพ่อในสภาพทุกข์ทรมานน่าสงสารมากจึงสร้างองค์พระาจารึกชื่อให้พ่อแล้วเธอก็ฝันเห็นท่านในสภาพที่แข็งแรงสดใสและก็ไปฝันอีกเลยที่เธอฝันเป็นเรื่องจริงไหมครับพ่อได้รับบุญน,นี้จริงหรือไม่ท่านอยากจะบอกอะไรผมไหมครับผมอยากบอกท่านว่าผมคิดถึงท่านมากอยากเจอท่านและอยากให้ท่านมีความสุขครับ ุปรกรรมเลทำให้แม่ต้องคิดฆ่าตัวตายแม่ตายแล้วไปไหนมีข้อความฝากถึงผมบ้างไหมครับผมเคยเชื่อว่าถ้าผมฆ่าตัวตายจะหมดทุกข์แล้วก็จะไปได้ไปอยู่กับพ่อแม่ที่รออยู่อีกโลกหนึ่งนี่ก็มีความคิดพ่อแม่จะอยู่รออีกโลกหนึ่งแต่พระยาบอกว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะแทนที่จะไปอยู่กับพ่อแม่งั้นนะ่ะคุณจะต้องไปนรกแทน แล้วก็จะต้องไปฆ่าตัวตายซ้ำๆกันอีกในนรกไม่ได้เจอกับพ่อกับ,กบแม่หรอกเธอจะมาจากาดี c มซหลวงพ่อครับที่เธอพูดเป็นความจริงไหมครับอ่าถามครูไม่ใหญ่แล้วเนาจผมเป็นแคาทอลิกยังไม่ค่อยจะเข้าใจในเรื่องบุญมากนะักเวลาพยายมาชวนผมทําบุญทอกระถินสร้างพระผมก็ทําไปเล็กน้อยด้วยความเข้าใจในระดับหนึ่งผมจะได้บุญไหมครับ ได้สิจ๊ะแต่ก็ได้เท่ากับตามลำดับระดับหนึ่งของความเข้าใจแต่ผมจะมาบวชที่วัดพระธรรมกายช่วงเข้าภาษาปีหน้าพ่อกับแม่จะได้รับบุญนี้ไหมครับบุญที่ผมตั้งใจจะบวชจะช่วยท่านได้อย่างไรบ้างช่วยได้จ้าช่วยไปตัดรลอนวิบากกรรมและการที่ผมมาเป็นอาจารย์สอนอนิเวชันกับที่วัดผมจะได้บุญอย่างไร และพ่อแม่จะได้บูญกับผมหรือไม่ครับบุพกรรมใดที่ทำให้สมบัติใดก็ตามที่เป็นชื่อผมต้องมีเชื้อวิบัติสมบัติตกประโยชน์คนอื่นเสมอปัจจุบันน้สม,มัิผมจึงมีเหตุให้ตั้งสายเป็นชื่อพรภรรยาทั้งหมดครับก็ก็ดีแล้วนะลูกพ <c oughs> <c oughs> ระยาสร้างพระจะาึกชื่อผมหลายองค์ร้องชวนผมไม่มาหล่อพระเมื่อวันที่22เมษายน บุญนี่จะช่วยตัดลอนวิบากกรรมของผมให้เบาบางลงได้บ้างไหมครับเข้าใจถามดีจังพรายางผมเธอมักจะฝันเห็นซ้วมสุปกปรกสิ่งปฏิกูลน่าขยะแขยงแต่เธอไม่ใช่นานๆฝันทีเธอฝันติดต่อเกือบทุกวันมาหลายปีบางทีก็เว้นไปแล้วกลับมาฝันอีกจนเธอกลัวห้องน้ำสุกปรกไปเลยเป็นเพราะวิบากกรรมใด จะแก้ไขอย่างไรดีครับ,รบ,รบผมกับพญาเคยสร้างบุญหรือกรรมร่วมกันมาอย่างไรทําไมเราจรึงรู้สึกผูกพันกันมากเราตกลงว่าจะไม่มีบุตรเนื่องจากผมกลัวว่าลูกจะเกิดมาจะติดเชื้อไวบัติมาแบบผมบผมคิดถูกไหมครับกน็นี่ผมกับเธออยู่กันมาแบบพี่น้องมาสิบกว่าปีแล้วครับอยู่ต่อไปลูกรู้ว <laughs> ่าใหญ่เชีย เป็นพี่เป็นน้องกันเนะพ่อและแม่งผมเคยมีบุญกับหมู่คณะบ้างไหมครับผมและภรรยาเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรทำไมเพียงครั้งแรกแต่ผมเมีหลวงพ่อในดีเอมซีความรู้สึกเคารพศรัทธาเกิดขึ้นในใจผมทันทีอุ้ยหวานจนผมยังแปลกใจตัวเองอย่างงี้นี่ต้องรีบตอบดวนตีเลยนี่ หลับตาฝันเป็นตูเป็นตะเติ่นขึ้นมาแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรำปรลากันจ้าฟังเป็นนิยายกันนะจะ๊ะครอบครัวลูกพ่อแม่ตัวลูกมีสภาพล้มละลายในปัจจุบันเพราะกรรมแนอดีตชาติหนึ่งพ่อกับแม่เนี่ยกัเป็นสามีภรรยากาัน แล้วก็เป็นนักธุรกิจใหญ่แต่สร้างเวรไว้เยอะเช่นเคยไปโกงเขาเอาไว้น่ะแล้วก็มีเวรปานาธิบาตคือจ้างนักเลงไปเก็บคู่แข่งที่ขวางผลประโยชน์ในทางการค้าโดยมีแม่เป็นที่ปรึกษาครู้เห็นเป็นใจด้วย กับการกระทาต่างๆในทุกวิถีทางที่จะได้ผลประโยชน์ทางการค้าแต่ก็ยังดีที่มีบุญช่วยเหลือคนยากจนและสาธารณะประโยชน์หลายอยา่างแต่การทำนั้นทำสาธารณประโยชน์และช่วยเหลือคนยากจนนั้นไม่ได้หวังที่จะเป็นบุญอะไรหรอกต้องการสร้างภาพพจน์ของตัวให้ดีขึ้นและทำบุญด้วย คือเป็นบุญปลธุรกิจนั่นแหละเหมือนแจกเสื้อแจกผ้าแล้วมีโลโก้อะไรเนี่ยอะไรอย่างนี้ไงดังนั้นด้วยบุญปนธุรกิจดังกล่าวจึงทําให้ชีวิตในช่วงแรกประสบความสําเร็จในธุรกิจการงานแต่คือบุญทําให้ประสบความสําเร็จแต่บาปมหืมาที่ทําไว้ดังกล่าวนั่นแหละบาปที่ไปเก็บคู่แข่งไปโกงเข้าแรงต่างก็เลยทําให ชีวิตล้มเหลวล้มละลายนะดังที่ได้กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นนี่แหละต้องฟ้องร้องเรื่องธุรกิจการงานมีสภาพล้มละลายจนหมดกำลังใจนะหมดกำลังใจกันเลยทั้งบ้านเลยที่หุนส่วนยังคงรล่ารวยมหาศาลในปัจจุบันเพราะบุญที่กระทำสาธารณกุศลต่างๆนะมาจากแนด่ดนะียังส่งผลอยู่ ถ้ายังบุญยังส่งผลอยู่ก็ยังลองรับทรัพย์ได้แม้ปัจจุบันจะสร้างบาปกันไว้มากมายแต่บาปยังไม่ส่งผลพ่อตายแล้วอย่าเศร้านะลูกนะต้องว่าเรื่องราวความจริงชีวิตไปมหารรกแลุขมห้าเนะี่ยได้กรรมดื่มสุราเป็นอาจินเมื่อดื่มสุราดื่มน้ำเมาเนี่ยเป็นอาจิน จนทำให้ใจเ้ามองคตินิมิตมืดมก็ต้องถูกดึงดูดไปมาหานรุคม,มา่ากำลังถูกในาใยนริบากลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมากไม่สามารถจะมาเข้าฝันใครได้และยังไม่อาจจะรับบุญที่อุทิศไปให้ได้แต่ว่าให้ทําบุญต่อไปเถิดบุญจะไปคอยท่านอยู่ที่ยม,มโลกจ้ะพอท่านพ้นจาก มหานรรขุมห้าผ่านอุสธรรมรคไปยมโลกก็จะไปได้รับตรงนั้นแหละจะช่วยท่านน่ะมันมีวิธีอยู่นะลูกนะลูกก็ต้องปฏิบัติทมให้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวแบบคุณยายอาจารย์นะ่ะแล้วมาศึกษาวิชาธรรมกายไปช่วยท่านโดยวิธีพิเศษมันจะมีวิธีพิเศษสําหรับผู้ที่เข้าถึงพระธรรมกายและศึกษาวิชาธรรมกาย แม่คิดฆ่าตัวตายและยู่สั้นเพราะกรมที่เคยอนุโมทนาบาปกับพ่อในชาติที่พ่อเป็นนักธุรกิจดังกล่าวโดยรู้เห็นเป็นใจที่พ่อไปจ้างนักเลงฆ่าผู้ที่ขัดขวางผลประโยชน์ตามมาส่งผลจ้ะกรมในชาตินั้นแหละตามมาส่งผลรู้เห็นเป็นใจที่พ่อไปฆ่าจ้างนักเลงไปฆ่าผู้ที่ขัดขวางผลประโยชน์ตายแล้วก็ ปอยุมมหานรกคุมมากใกล้ๆก,กับพ่อโดยกรรมดื่มสุราปเป็นอาจินนี่วิบากกรรมมันอย่างนี้นะลูกนะมันเป็นสากลนะ่ะมันจะไม่มีเห็นอกเห็นใจเลยจะไม่มีอุทธรดีกาอะไรเลยพอถึงเวลามันก็ต้องไปอย่างนี้กำลังโดนนายนิริยบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมากเช่นเดียวกันจ้ะไม่มีข้อความใดฝากมาถึงลูกก็ต้องปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้เพียงอย่างเดียวอย่างเดียวนะลูกนะประการเดียวเท่านั้นแหละแล้วมาศึกษาวิชาธรรมกายจึงจะไปช่วยท่านได้โดยวิธีพิเศษจ้ะตอนที่ปริยาบอกลูกว่าถ้าลูกฆ่าตัวตายแล้วลูกก็จะต้องไปอบายแทนการได้ไปอยู่กับพ่อแม่ดังที่ลูกเข้าใจนั้นเป็นเรื่องจริงจ้ะเพราะฉะนั้นให้เลิกคิดฆ่าตัวตายได้เลยอย่านะลูกนะ ไม่ต้องฆ่าหรกถึงเวลามันตายเองแล้วเวลาใกล้าตายลูกจะกลัวด้วยซ้ำเลมันยังไม่อยากตายเลิกซะฆ่าตัวตายแล,ล้วหันมาปฏิบัติท,ทําให้เขาถึงวัรรมกายให้ได้จึงจะพ้นทุกข์ช่วยตัวเองและพ่อแม่ได้ด้วยจ้ะแม้ลูกจะเป็นคาทอลิกแต่ได้ทําบุญบ้างตามที่ลูกเข้าใจและตามที่ปริยาชักชวนให้ทํานั้นลูกก็จะได้บุญต่างกําลังแห่งความเข้าใจและ สิ่งที่ลูกได้ทำไปจะถ้าลูกบวชพระธรรมทายาทตามที่ลูกตั้งใจไว้ในปรรษาหน้านั้นบุญก็จะช่วยลูกได้และช่วยพ่อแม่ได้โดยบุญจะไปคอยพ่อแม่อยู่ในยมโลกว่าพ่อแม่พ้นวิบากกรรมแล้วจึงจะมารับได้ ยกเว้นโลกบวชและปฏิบัติธรรมจนกระทึงวิชาธรรมกายจึงจะไปช่วยท่านได้โดยวิธีพิเศษจ้าเอาแค่ว่าได้เข้าถึงพระธรรมกายใหสๆเนี่ยมันก็จะหนักเป็นเบาคืออายุในมหานรกจะสั้นลงจึงทั้งพ้นมาอยู่ในจอมโลกแล้วมารับบุญตรงนั้นได้การที่ลูกมาสอช่วยสอนแอนิเมชันกับทางวัดนั้นก็คือการให้หรือการนำทานด้วยความรู้ก็เรียกว่าวิทยาทาน หากใครเอาความรู้นั้นไปสั่งสอนชาวโลกคือใครที่ศึกษาความรู้ผ่านแอนิเมชันที่ลูกมีส่วนนั่นแหละแล้วเขานำความรู้นี้ไปแนะนําชาวโลกต่อให้ชาวโลกได้รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษจะทําให้เขาได้ดําเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องก็จะทําให้ลูกมีอันดีสง์ที่จะรอบรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมคือแทงตลอดทั้งทางโลกทางธรรม อีทั้งจะทาให้มีพักพวกหมู่ญาติเพื่อนฝูงจะเป็นบัณฑิตนักปราชญ์เก่งและดีมากมายทีเดียวจ้ะถ้ามีพักมีพวกความสะดวกมันก็มีทาอะไรก็สะดวกสร้างบารมีก็สะดวกทําธุรกิจการงานอะไรมันก็สะดวกไม่มีแรงกดดันไม่มีปัญหาอะไรต่างๆจ้ะเอที่ลูกมีสมบัติแล้วเป็นชื่อของลูกไม่ได้ต้องใส่ชื่อคนอื่นเช่นชื่อพระยังลูกเป็นต้นเพราะกรรมอนุโมทนาบาปแนอดีตามมาส่งผลคือ ในชาติที่พ่อกับแม่เป็นนักธุรกิจในชาตินั้นะดังกล่าวนั่นแหละตัวลูกเองก็ได้ไปเกิดเป็นลูกของท่านจ้ะได้รับรู้และยินดีในการที่พอ่อกับแม่ได้ทําทุกวิธีทางที่จะให้ได้ผลประโยชน์มาโดยมิชอบด,ดังที่ได้กล่าวมาแลวเบื้องต้นแหละจ้ะบาปนี้มันก็มาส่งผลสมบัติเป็นชื่อลูกไม่ได้จ้ะเดี๋ยวก็ตามติดติดตามตามติดเมือนต้องใส่ชื่อคนอื่น พระยาได้สร้างพระโดยจารึกชื่งตัวลูกไว้ที่ฐานของพระทาการจาตัวตอีกทั้งได้ชวนลูกมาร่วมหล่อพระด้วยนั้นบุญนี้ก็จะไปตัดล้อวิบาก,กรรมนังกล่าวให้หนักเป็นเบาเช่นจะช่วยทําให้ลูกมีอายุขัยยืนยาวขึ้นมีผิวพรรณวันวนับเปล่งปังมีความสุขมีกําลังมีความสําเร็จในชีวิตมีความฉลาดอะไรต่างๆอายุวันนับสุขาพระปฏิภาณนั่นแหละจ้ะ จะเป็นของลูกระยางลูกมักฝันเกือบทุกวันเป็นเวลาหลายปีว่าเห็นสิ่งสกรปรกและสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นจะทำให้เธอกลัวห้องที่สกรปรกห้องน้ำาสกรปรกเพราะเขามีความกังวลลึกๆในเรื่องราวสมบัติของลูกที่นำมาใส่ชื่อของตัวเขาอะเขาก็ยังแม้เป็นชื่อเขาแต่เขาก็ยังกังวลลึกๆอยู่นะ เราจะปกป้องผองภัยทรัพนี้ได้อย่างไรเนี่ย oh. เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกังวลเนี่ยมันจึงทำให้เวลาหลับแล้วฝันเป็นในเรื่องราวดังกล่าว oh. กับอีกทั้งบางครั้งภรรยายของลูกเนี่ย oh. ก็รู้สึกว่าตนเองตกอยู่ในสภาพต้องมาลองรับอารมณ์ของตัวลูกส่วนใหญ่แล้วเขาจะรับได้แต่บางครั้งเขาเหนื่อยสิเหนื่อยและตึงเครียดมาเนี่ย เขาก็โอ้มันรู้จะทำอย่างไรเนี่ยแต่ก็เก็บมาไปฝันกับอีกประการหนึ่งเธอเป็นคนรักความสะอาด oh, <okay. S 1> หลายๆอย่างมารวมกันหนึ่งทำให้ฝันดังกล่าวจ้าหลายๆอย่างมารวมกัน <Yeah. S 1> ก็เป็นความรู้สึกนึกคิดและไปฉายเห็นตอนหลับไปแล้วลูกกับภรรยารักและผูกพันกันมากเพราะในอดีตภรรยาเคยเป็นกระเลมิรให้กับลูกนะ และก็เคยสร้างบุญร่วมกันมาส่วนความคิดที่ไม่อยากจะมีลูกในชาตินี้นะี่ยไม่อยากมีบุตรร่วมกันเนะี่ยและอยู่ร่วมกันมาแบบพี่น้องถึงสิปีนั้นก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตของลูกใช่เพราะว่าชีวิตของลูกอยู่ในสภาพยอย่างนั้นเนะี่ย่าไปมีบุตรเลยอยู่กับแบบพี่น้องยีงดีแล้วแหละเป็นคู่บุญคู่บรมีสร้างบร,ม,ร,งรมีกันไปพ่อแม่เคยสร้างบรมีกับหมู่คณะมาบ้าง แต่นานแล้วส่วนตัวลูกและภรรยาก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองสเสบียงโดยบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไปเจอกันแต่ภรรยาจะเจอหมู่คณะและมีสายบุญมากกว่าตัวลูกจาทุกชาติที่ลูกเจอหมู่คณะนั้นก็จะไดะ้ที่มาเจอหมู่คณะได้ก็เพราะภรรยาของลูก เป็นการมิตรให้อย่างเหนื่อยญาตเหนื่อยกับลูกมาทุกชาติเลยที่เจอกันนั่นแหละแต่ได้รักและห่วงใยก็โอเคเลยโดยบนี้เมื่อลูกมาเจอหลวงพ่อจึงปิ๊งกันไปเจอเลยปิ๊งเกิดศรัทธาเริ่มใสยเพราะเราเคยสร้างบุญร่วมกันมาจ้ะชาตินี้มาเจอกันอีกก็ให้ตั้งใจสร้างบุญทุกบุญอย่างเต็มกําลังและอธิษฐานจิตตามติดไปดูสิบบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโบริญสัต